สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel ครับสำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระกามา ไอ้แก่ พามากาการแจ้งเตือนภาษีของไทยครับ ก่อนอื่นเราก็พิมพ์ตรงนี้ก่อนนะครับ Google นะครับผมพิมพ์ที่ Google นะครับ แล้วเรากดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจึงเข้าไปดูว่า เราจะแก้ได้หรือไม่ได้ครับผม ตอนนี้ได้เข้ามาหน้า Google เรียบร้อยแล้วครับ มากดตรงนี้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ AdSense ครับผม เราจะเข้าไปดูใน AdSense ของเราครับผม ตอนนี้ก็เข้ามากดตรงที่ชื่อของเราโปรไฟล์ของเรานะครับ เราจะเข้าไปที่ AdSense ของเราครับผม พอเราเข้ามาแล้วให้กดตรงที่จุดสามจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าที่คำว่าการชำระเงินนะครับ ผมกดตรงคำชำระเงิน และกดอันที่สองนะครับ ผมกดไปเลยครับผม เราจะมาดูว่า มาแก้ การชำระเงินของเรานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วครับ จะเป็นเห็นไหมครับ สีแดงๆนะครับเขาเรียกว่าการเสียภาษีนะครับ ผมเป็นขึ้นสีแดงหลักครับผม เราจะมาทำให้สีแดงนี้หายไปนะครับ เราจะมากรอก ภาษีของ ไทยเราครับผม เขาแจ้งมานะครับผม เรากดไปเลยครับผมกดไปดูเลยว่า เขาจะให้เราทำอย่างไรครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาเพจที่สองแล้วครับ ขั้นตอนที่สองเราจะไปแก้ การเสียภาษีของไทยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามากดตรงที่ จุดสีฟ้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ ที่เสียภาษีอันเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับ กดตรงที่รูป ที่สีฟ้าข้างขวามือนะครับ กดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปอีกหน้าหนึ่งอีกครับผมเราจะไปแก้กันนะครับ แก้การเสียภาษีท้องถิ่นของไทยครับผม กดตรงนี้อีกนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับผม ก็จะวิ่งเข้าไปหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าหน้าช่องที่สองแล้วครับ เดี๋ยวมากดตรงที่ผมกดให้ดูนะครับ ไฮไลท์ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเร็วยิ่งขึ้นครับผม กดตรงที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับ ทำตามที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็จะทำได้นะครับผม ตอนนี้ผมได้กดส่งไปแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ในช่องสีแดงให้เรากดคำว่าภาษีท้องถิ่นนะครับ ภาษีท้องถิ่นครับผม ภาษีท้อง ในช่องที่ลูกศรผมชี้ให้ไปให้เราอัปโหลดบิลที่เสียภาษีจะเอาค่าบิลค่าไฟก็ได้ หรือจะเอาที่เราเสียภาษีในท้องถิ่นเอามาอัปโหลดลงก็ได้ครับผม ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ระบบแก้ไขได้นะครับ แล้วเราก็กดส่งไปเลยครับผมตอนนี้ผมก็กดส่งไปแล้วก็เป็นอันสำเร็จนะครับ เรากรอกภาษีของคนไทยหรือท้องถิ่นไทยเราได้แล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมากดออกไปใหม่จากหน้า Google AdSense นะครับ มากดดูกันว่าเราทำที่เราทำไว้ที่เป็นสีแดงจะหายไปไหมครับผม เดี๋ยวตอนอื่นเราก็ออกจากตรงนี้ก่อนครับผม ตอนนี้ก็กดออกมาแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้า Google ใหม่นะครับ เข้าไปที่ AdSense เหมือนเดิมนะครับว่าเราแก้ไขได้หรือยังครับผม กดไปเลยครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้า Excel ของเราได้แล้วครับ จะเห็นคำว่าสำเร็จนะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นคำว่าจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าก่อนทำแล้วทำแล้วเป็นแตกต่างกันขนาดไหน เมื่อก่อนเรายังไม่ได้ทำก็จะเป็นสีแดงที่เขาบอกให้เราทำนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทำสำเร็จแล้วครับ หมายความว่าเราได้ส่งแบบฟอร์มเสียภาษีท้องถิ่นในประเทศไทยเราสำเร็จครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้คนบ้านนอกอิสระด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระก็ขอตัวลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับผม